คุณรู้รหัสเข้าโทรศัพท์ของแฟนคุณหรือเปล่า และเราควรรู้หรือเปล่าคู่รักบางคู่นั้นถึงกับทำเป็นเรื่องที่เขาเอามาอวดคนอื่นได้ว่าเนี่ยดูสิฉันสามารถเข้าโทรศัพท์แฟนฉันได้ตลอดเวลาเลย เราไม่มีอะไรที่เราต้องแอบจากกันและกันเลยแม้แต่นิดเดียวโปร่งใสเชื่อใจได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะ แต่ว่า โทรศัพท์สมัยนี้ได้วิวัฒนาการเกินไปกว่าแค่เป็นเครื่องมือสื่อสารอย่างหนึ่ง มันกลายเป็นสมองที่สองสำหรับคนหลายคนแต่สำหรับคนหลายคนมันก็เป็นสมองที่หนึ่งเพราะแม่งไม่มีสมองแต่แรก อาจจะเป็นถึงขุมทรัพย์ของความรู้สึกหรือความคิดลับๆที่เขาอยากเก็บไว้คนเดียว คุณควรมีสิทธิ์ได้เข้าไปส่องดูโทรศัพท์คนอื่นหรือเปล่า ถึงแม้เขาจะไม่ได้นอกใจคุณอยู่ ต่อให้เขาไม่ได้แอบกิ๊กแอบเมียน้อยหรือแอบเจมไว้ เขาอาจจะแอบบางอย่างอย่างอื่นไว้ก็ได้ สิ่งที่คุณไม่มีสิทธิ์จะรู้แต่แรกและเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา เอาจริงแล้วเจมเชื่อจริงว่าถึงแม้จะเป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยากันก็ตาม มันก็มีสิ่งที่คุณไม่มีสิทธิ์จะรู้เกี่ยวกับคนคนอื่น ส่วนตัวสำหรับเจมส์แล้วเจมส์เชื่อในการมีพื้นที่ส่วนตัวสำหรับเจมส์แล้วเจมส์รู้สึกว่าการที่แค่เรามีแฟนเราแต่งงานเรามีคู่สมรสมีสามีภรรยาไม่แปลว่าคนคนนั้นเป็นเจ้าของเราร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่แปลว่าเราเป็นมนุษย์ของคนนั้นไม่แปลว่าเขาต้องมารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเราร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างเจมส์จะมีความลับกับคนรักเจมส์ไหมแน่นอนมันจะมีบางเรื่องที่เจมส์บอกแค่น้องสาวหรือบอกแค่แม่เจมส์เฉยหรือบอกแค่จิตแพทย์เจมส์เฉยการรู้ความรักทุกอย่างของคู่รักคุณนั้นไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องบังคับที่จะได้ แต่เป็นอภิสิทธิ์ที่คุณได้มาจากการชนะความเชื่อใจเขาสำหรับเจมส์นะถ้าเกิดคุณต้องบังคับที่มีอภิสิทธิ์ในการดูโทรศัพท์แฟนคุณตลอดได้นั้น เพื่อให้ได้ความสบายใจว่าเขาไม่นอกใจคุณนั้นเจมว่านั่นไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ healthy เท่าไหร่ความเห็นส่วนตัวยิ่งในสมัยนี้ด้วยแล้ว เราไม่รู้เขาคุยอะไรกับ เอ ไอ อยู่เขาอาจจะปรึกษากับ เอ ไอ เรื่องคุณเรื่องสุขภาพจิตเขาเรื่องอะไรที่เขาไม่มั่นใจอยู่ก็ได้เรื่องการงานเรื่องอะไรก็ตาม ซึ่งเขาอาจจะยังไม่อยากให้คุณรู้โทรศัพท์มันเป็นมากกว่าแค่เครื่องมือสื่อสารไปนานแล้วแล้วเจมว่า mindset เราต้องเปลี่ยนให้ทัน เราวันนี้จะกระทำมิโซะคาโบนาร่า อืม อืมอืมอืม